พอถึงวันพระนะ ญาติโยมสาธุชน หลายคนก็นิยมมา ทำบุญที่วัด การทำบุญนะ ก็ทำได้หลายแบบ หลายท่านก็ ชอบที่จะทำบุญนะกับ เจ้าอาวาสหรือว่าพระที่ มีพรรษามาก เป็นหลวงปู่หลวงตา ยิ่งถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือว่ามีชื่อเสียงนะ เป็นที่รู้จักเป็นที่ศรัทธาของผู้คน ญาติโยมก็ หลายคนก็อยากจะมา ทำบุญกับท่านนะ แต่ว่ามันมีวิธีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะก็คือทำบุญ ถวายแก่สงฆ์นะ บุญอย่างนั้นแหละถ้าเป็นทานเราก็เรียกว่าสังฆทาน นะ ถ้าถวายเจาะจง กับหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาองค์ใดองค์หนึ่ง นะ เราเรียกว่า ปาติบุคลิกทานนะไม่ใช่สังฆทาน และการถวายแก่สงฆ์นะ ในรูปสังฆทานเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ถึงแม้ว่าพระที่ประกอบไปด้วย ที่ประกอบกันเป็นสงฆ์เนี่ยนะ อาจจะไม่ได้มีพรรษามาก อาจจะเป็นแค่ พระหนุ่ม นะพรรษาน้อย หรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่ากับ หลวงปู่หลวงตาหรือเจ้าอาวาสนะ แต่ว่า สงฆ์นะที่ประกอบด้วย พระเหล่านี้เนี่ย ก็ควรได้รับการอุปถัมภ์จากญาติโยมนะ เพราะว่า พระหนุ่มๆหรือพระนวกะเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้เป็น พระพรรษามากนะไม่ได้มี การปฏิบัติที่ น่าเคารพน่าศรัทธา เหมือนกับ พระแก่ๆหรือว่าพระพรรษามากหรือครูบาอาจารย์ แต่ก็สามารถที่จะ เติบโต แล้วก็กลายเป็น พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ หลวงปู่หลวงตา หลายรูปเนี่ยที่ ผู้คนนับถือกัน จะเรียกว่าส่วนมากเลยก็ว่าได้นะ ท่านก็เริ่มต้นมาจาก การเป็นพระหนุ่ม หรือเณรน้อย ที่ใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้มี ความน่าศรัทธาเท่าไหร่ หรือหลายท่านก็อาจจะไม่ได้บวชมาเพื่อที่จะมุ่งนิพพาน ไม่ได้มุ่งละกิเลส แต่ว่าบวชตามประเพณี นะ บางท่านก็บวชด้วยความเข้าใจ หรือความคิดแบบโลกโลก อย่างหลวงปู่ดูเนี่ยนะ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเนี่ย ซึ่งคนนับถือกันนะที่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ แม้กระทั่งทุกวันนี้ แม้ว่าท่านจะมรณภาพไป20 ปีแล้ว ตอนที่ท่านบวชใหม่ๆนี่ท่านก็ไม่ได้มุ่งมรรคผลนิพพานอะไรเลย แต่มาบวชด้วยแรงแค้นนะ แค้น ที่ มีโจรเนี่ยมาปล้น โยมพ่อโยมแม่นะ ไม่ได้ครั้งเดียวนะสองครั้งเนี่ย เรียกว่าสูญเสียทรัพย์ไปมาก และตัวท่านเองซึ่งตอนนั้นก็ยังหนุ่มเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่มีปัญญา ที่จะ ป้องกันหรือแก้แค้น ก็เลยคิดจะบวชนะเพื่อจะไปเรียนวิชานะ อยากจะเรียนพวกวิชาคงกระพันชาตรี เรียนแล้วก็สึกไป เพื่อไปแก้แค้นโจรนะที่มา ปล้นบ้านโยมพ่อโยมแม่ ก็คิดเท่านี้แหละ นะไม่ได้คิดอะไรไกลเลย นะไม่ได้คิดที่จะฝึกฝนตนด้วยซ้ำ แต่คิดที่จะไปแก้แค้น ผู้ร้ายเนี่ย นะที่มาเบียดเบียน พ่อแม่ ตัวเองนี่ไม่มี ความรู้ความสามารถที่จะป้องกันได้ ก็ไปตั้งใจว่าเนี่ยเรียนวิชาคงกระพันชาตรี ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกเลยเนี่ยแล้วก็จะนะ ไปแก้แค้น นะให้สมใจให้สะใจเลย ก็คิดเท่านี้แหละนะ ตอนที่ตั้งใจบวชนะแต่บวชแล้วเนี่ยนะก็ปรากฏว่า จิตใจก็ค่อยน้อมเข้าสู่ธรรมะ นะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี หรือว่าวิถีชีวิตของพระ บรรยากาศของสงฆ์ก็ค่อยกล่อมเกลา นะ ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี นะ ให้เห็นว่าการแก้แค้นนี่มัน ไม่ใช่วิสัยนะของชาวพุทธ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ทีละน้อยทีละน้อยนี่ท่านก็ ไม่มีความที่จะไปแก้แค้นใครแล้ว แล้วก็เกิดความศรัทธาในพระรัตนตรัย นะ ศรัทธาในการฝึกฝน แทนที่จะเรียนวิชาคงกระพันชาตรี นะให้มีฤทธิ์มีเดชก็มาเรียนวิชากรรมฐานแทนเพื่อ ระงับดับกิเลส ท้ายท่านก็กลายเป็น พระที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ เป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม ได้ชื่อว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านหนึ่ง หลวงปู่เจ๊ยก็เหมือนกันนะ หลวงปู่เจ๊ยจุนโทเนี่ย ซึ่งหลวงปู่มั่นนี่ยกย่องว่าเป็นพระคีริห่อทองเนี่ย ก็เหมือนกันนะเวลาบวชเนี่ย ไม่ได้บวชเพราะศรัทธาในพระรัตนตรัยเลย ก่อนบวชนี่ก็เป็นคนที่เกกมะเรเกเร แต่ว่าบังเอิญรักผู้หญิงนะ ธรรมเนียมไทยเนี่ยจะ แต่งงานใครได้ก็ต้องบวชซะก่อน ก็เลยตัดสินใจบวชนะ <laughs> บวชเพื่อจะได้ นะ สามารถจะแต่งงานกับหญิงสาวที่ตัวเองรักได้ ไม่งั้นพ่อแม่เขาก็ไม่ยอมให้แต่งงานนะ วัตถุประสงค์หรือเหตุผลการบวชก็เท่านี้แหละ นะ แต่พอบวชไปแล้วเนี่ยจิตใจค่อยน้อมสู่การปฏิบัติ นะเห็นคุณค่าของพระธรรม แล้วก็ เห็นว่าในชีวิตทางโลกนี่มัน เป็นโทษมากกว่าคุณนะ ทีละน้อยทีละน้อยจากพระที่ ไม่สำรวมไม่เรียบร้อยนะ ก็ค่อยๆนะกลายเป็นพระที่ มีความตั้งใจในการบวช จริงๆแม้ท่านจะมีพรรษามากท่านก็ดูเหมือนไม่ค่อยสำรวมนะ แต่ว่าจิตใจท่านเนี่ยผ่องแผ้วมาก หลวงปู่มั่นจึงให้ฉายาว่าผ้าคีรุห่อทองนะ คือกับกิริยาภายนอกนี่ดู เอะอะมะเทิงนะ ดูไม่ค่อยเรียบร้อย ไม่งามนะในสายตาของญาติโยม ซึ่งส่วนใหญ่นะก็ดูตรงนี้แหละ ดูตรงที่ว่าสำรวมไหมพูดจาไพเราะไหม นะ หลวงปู่เจ๊เนี่ยท่านไม่มีอาการแบบนี้เท่าไหร่ แต่ข้างในผ่องแผ้วมาก คนไม่เข้าใจนะชอบตัดสินคนด้วย อากัปกิริยาภายนอกก็ คงไม่ชอบนะหลวงปู่เจ๊ แต่ว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้เลยนะหลวงปู่เจ๊นี่ท่านลึกซึ้งมาก ทั้งหมดที่เล่ามานี่ก็เพื่อที่จะชี้เห็นว่าเนี่ย พระที่ บวชใหม่เนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยไม่ค่อยสำรวมนะแต่ว่าก็สมควรได้รับการอุปถัมภ์ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสงฆ์ เพราะว่าสามารถที่จะเป็น เลือดใหม่ ที่ นำความเจริญ งอกงามมาสู่พระศาสนาได้ ดังนั้นการอุปถัมภ์ นะก็ไม่ควรเจาะจงนะแต่เฉพาะพระที่มีพรรษาเยอะ หรือว่าพระที่เรียบร้อย หรือว่าพระที่เรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้ในหมู่สงฆ์นะที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ถ้ารับการดูแลได้รับการอุปถัมภ์ นะ ด้วยปัจจัยสี่นะก็มีโอกาสที่จะ เจริญงอกงามในพระศาสนาได้ แต่ว่าอุปถัมภ์อย่างเดียวไม่พอนะก็ต้องรู้จัก ชี้แนะด้วยนะ อะไรที่ไม่ดีก็ควรจะแนะนำ หรือว่าสอน เพราะว่าบางทีโยม นะเจอพระที่ไม่ค่อยเรียบร้อยก็ไม่กล้าพูด กลัวบาปนะอันนี้ไม่ใช่ พูดได้นะแต่พูดด้วยหรือแนะนำด้วยความเมตตา นะ เพราะว่าบางทีพระ ก็อาจจะพลั้งเผลอได้ อย่าว่าแต่พระหนุ่มเลยบางทีพระแก่ก็พลั้งเผลอได้ ญาติโยมก็ มีสิทธินะ แล้วก็สมควรด้วยนะที่จะ แนะนำตักเตือนนะอันนี้ไม่เรียกว่าบาปนะถ้าทำด้วย เจตนาที่ดีนะไม่ได้ทำด้วย ความโกรธนะ ก็เรียกว่า เกื้อกูลกันนะทั้งในทางปัจจัยสี่แล้วก็เกื้อกูลทั้งในทาง พระธรรมวินัยนะมันก็จะช่วยทำให้ มี พระที่ ดีงามนะแล้วก็เป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดสงฆ์ ที่เป็นที่เป็นหลัก เป็นทางของพระศาสนาและเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้ แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวันทันติ สุขังพละ ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด